เยอะ
ไม่เอาเวอร์ชันนี้อ่ะ
ตั้งภาพ
ฟังฟังก่อน
มันเต้นไม่ได้
Happy
สุขสันต์วันเกิดนะเพื่อน
Happy birthday to you
ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มากนะคะที่มาวันนี้ทั้งที่เราเจอแล้วไม่ได้เราเจอ เดี๋ยวก่อนก่อนเป่าของเต้นก่อน
มันยังเต้นไม่ได้เดี๋ยวเป็นแนวเออขนาดนี้แล้วเนี่ย
ไอ้นุ้ยมึงไม่ร่วมกับมึงไม่ happy birthday กูเหรอ มึงมาเต้นก่อนเร็ว
ลุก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 ไอ้เนี้ย
มึงเต้นเลย มึงเต้น นี่มึงเต้นอย่างงี้มาเอาหมดเออ เย็ดหมีเย็ดหมี
แต่ก็ไม่เห็นหน้าเลย
เอาไม่เห็นไม่เห็นกูไม่สนแล้วกูเป่าเค้กดีกว่า เป่าเค้กกันนะคะ
To you
ก็ช่างสารอะถ่ายเองเป่าเองเล่นเองทุกอย่างเลยเอา
ก็บอกให้มันไปถ่ายให้
โอ้ยมาพอดีเลยเป่าปุ๊บแม่งโผล่หน้าเลย
อ้าวเอ้ยจุดใหม่หลานเพิ่งมา